ตอนที่สอง Welcome to เกียมอู่หลองวิทยาลัย หลังจากที่พวกสัปเหร่อยอมเชื่อว่าผมยังไม่ตาย ในที่สุดผมก็ได้เป็นอิสระจากเมนที่ร้อนแรงดั่งไฟเออร์เสียที ทีแรกผมคิดว่าพ่อแม่จะดีใจน้ำตาแตกที่เห็นลูกชายยังมีชีวิต แต่ไม่รู้ทำไม พวกเขาไม่กล้าเข้าใกล้ผมเลยสักนิด แถมยังห้อยพระเต็มคอพร้อมถือไม้กางเขนและไบเบิลชี้มาทางผมตลอดเวลาอีกต่างหาก ก็ไม่แปลก ก็ผมเล่นนอนอาบไฟวัดตั้งครึ่งวันแล้วยังไม่ตายนี่นะ ผมโดนแม่สาดน้ำมนต์กับปาเกลือใส่เป็นรอบที่ เออ เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วไม่ได้นับ แต่อย่างน้อยผมก็ดีใจที่ได้เจอกันอีก ถึงแกจะไม่ยอมมากอดก็เถอะ แต่เรื่องแบบนี้เดี๋ยวแม่ก็ชิน ผมเชื่อว่าคุณแม่สุดที่รักของผมต้องทำใจรับเรื่องนี้ได้แน่ หลังจากได้กลับบ้าน ผมก็เริ่มต้นตรวจสอบสภาพร่างกายของตัวเอง หน้าตาและร่างเหมือนกับตอนผมอายุ สิบห้า ไร้ซึ่งแผลเป็นจากการโดนโจมตีนับครั้งไม่ถ้วน แม้แต่ร่องรอยจากการถูกทรัคสั่งชนก็ไม่มี และที่สำคัญ พลังและทักษะต่างๆ สมัยยังเป็นผู้กล้ายังมีอยู่ครบถ้วน ทั้งดาบในตำนานเอง หรือแม้กระทั่งเวทมนต์ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ นี่สิชีวิตที่ใฝ่ฝัน ไอ้พวกไพร่สามัญชนทั้งหลาย เตรียมดูความเก่งเทพของท่านเทพปั้นซ่าซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดได้เลย เวลาก็ผ่านมากว่า สาม เดือน หลังจากที่ผมโดนรถชนตอนเดินกลับบ้าน หลังจากสอบ final เสร็จพอดี ตอนนี้เป็นวันแรกที่ผมจะก้าวขึ้นเป็นนักเรียนมัธยมปลายของโรงเรียนเกียมอู่หลงวิทยาลัย โรงเรียนนี้ถือเป็นโรงเรียนอันดับต้นๆของประเทศ มีตั้งแต่เตรียมอนุบาลยันจบปริญญาเอก อุปกรณ์การเรียนนั้นถือว่าทันสมัยที่สุด อาคารเรียนก็มีตั้งแต่อาคารเรียนแบบที่เห็นในโรงเรียนทั่วไป ไปจนถึงตึกสูง สิบหก ชั้น มีทั้งห้องแลบ ห้องสมุด และสิ่งอำนวยความสะดวกหรูหราอีกหลากหลายรายการ ไม่ต่างจากมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านปทุมวัน จึงมีนักเรียนหลากหลายเชื้อชาติเข้ามาเรียนอย่างไม่มีการแบ่งแยก เรื่องกฎระเบียบหลายอย่างโดนตัดออกไปแล้ว เช่นการไว้ผมกับการแต่งตัว ที่นี่จึงมีอิสระในการแต่งตัวและอิสระในการไว้ผม ฉะนั้นการเห็นนักเรียนใส่ชุดคอสเพลย์หรือชุดนอนมาเรียนก็เป็นเรื่องปกติ เชื่อผมเถอะนั่นคือปกติ เพราะผมเคยเห็นคนใส่ตุ้มหูขนาดเท่าล้อรถ เปลือยท่อนบน โพกหูแบบสุลต่าน แล้วใส่ผ้าซิ่นลายไทยเดินอาดๆเข้าห้องเรียนมาแล้ว แม้จะมีเสรีภาพในการแต่งกาย แต่วันนี้ผมกลับเลือกใส่ชุดนักเรียนที่ปกติ ซึ่งก็คือชุดนักเรียนสีขาว ติดเข็มโรงเรียนที่อกขวา กางเกงขาสั้นสีดำ ใส่ถุงเท้า รองเท้านักเรียน เนื่องจากเป็นชุดที่ผมไม่ได้ใส่มานานจึงอยากใส่เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเป็นนักเรียนของโรงเรียนนี้ อ่า นี่สินะ เสื้อผ้าแห่งความเท่าเทียมทางการเงิน อ่ะ พูดไปก็นึกขึ้นได้ ว่าต้องผ่อนเงินค่าชุดพรุ่งนี้แล้วนี่หว่า แม่จะมีเงินพอจ่ายไหมเนี่ย บ้านของผมอยู่ห่างจากโรงเรียนไปไม่กี่ร้อยเมตร ในที่สุดผมก็จะได้ก้าวเข้าไปยังโรงเรียนเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ทันทีที่ก้าวข้ามรั้วโรงเรียนเข้ามา ผมก็เกือบจะตั้งสมาธิเพื่อใช้เวทมนต์ตรวจสอบว่าเรียนอยู่ห้องไหนในปีการศึกษานี้ สงสัยเพราะอยู่โลกนั้นนานเกินไป จนลืมไปว่าเรามีอุปกรณ์ที่ทันสมัยอย่างโทรศัพท์มือถืออยู่ ว่าไปผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตรวจสอบข้อความที่โรงเรียนส่งมาให้ผมรู้ว่าอยู่ห้องเรียนไหน ห้องสี่สามเศษหนึ่งส่วนสี่ห้องบ้าอะไรวะเนี่ยผอ.มันเหินนิยายแฮร์รี่ช่างหม้อด้วยไงวะ ผมอุทานออกมาอย่างลืมตัว คือปกติแล้วโรงเรียนนี้จะเรียกห้องสำหรับนักเรียนมัธยมเป็น หนึ่ง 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 สอง สอง สาม อะไรแบบนี้ ตัวเลขหน้าบอกชั้นปี ตัวเลขหลังบอกห้อง ส่วน สี่สามเศษหนึ่งส่วนสี่มันคืออีหยังวะครับ หรือว่าเหตุผลเดียวกับในอนิเมะเลือดสาดที่เคยดู ที่ว่าบอกว่าความจริงแล้วห้องนี้เป็นห้อง สี่สี่ แต่เลขสี่เป็นเลขไม่ดี เลยเปลี่ยนเป็น สี่สามเศษหนึ่งส่วนสี่แทนงั้นเหรอ งั้นก็ควรเปลี่ยนเลขตัวหน้าเป็นเลขอื่นด้วยสิวะ ระหว่างที่กำลังยืนคิดอะไรไร้สาระอยู่ บางคนก็ส่งเสียงทักมาทางผม โย่ เมื่อหันไปตามเสียงก็เห็นเด็กหนุ่มใส่แว่นที่ผอมจนเรียกว่าไอ้ก้างได้ สภาพเหมือนโดนผลักทีนึงกระดูกก็หัก ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร แต่ฉายาของมันคือป๋า ทุกคนเลยเรียกมันว่าป๋าจนลืมไปแล้วว่ามันชื่ออะไร ผมกับมันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม.ต้น เพราะชอบดูไม่อ่านนิยายเหมือนกัน ว่ากันตามตรง ตอนไปต่างโลกก็แอบคิดถึงมันเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไงป๋า ปีนี้ก็อยู่ห้องเดียวกันอีกแล้ว คำพูดแบบนั้นอยากให้สาวมาพูดให้มากกว่า เฮ้ย มึงแม่งโม้ยไม่เปลี่ยนเลย ในระหว่างพวกผมเดินผ่านสนามบอลไปยังอาคารเรียนของมัธยมปลาย ผมก็ก้มมองอีเมลอีกครั้ง ในนั้นระบุไว้ว่าห้องเรียนของพวกผมอยู่ชั้น สิบสอง จาก สิบหก ชั้น ซึ่งตึกนี้ชั้นล่างๆจะเป็นพวกห้องสมุด ห้องคอม ห้องแลบ ส่วนชั้นบนจะเป็นห้องเรียน ลองนึกภาพตามดูว่าเมื่อออกจากลิฟต์มาจะเป็นโถงขนาดใหญ่ปูด้วยกระเบื้องหลากสีหลากขนาด สามารถให้นักเรียนทั้งชั้นสามารถนั่งทำกิจกรรมกันได้อย่างสะดวก ด้านหน้ามีห้องพักครู ด้านซ้ายและขวาของห้องพักครูจะเป็นห้องเรียน ลิฟต์เสียกำลังปรับปรุง ลิฟต์ครูใช้ได้ปกติ ลิฟต์นักเรียนทั้งหกตัวของตึกกำลังปรับปรุง อะไรวะเนี่ย แค่วันแรกของการเปิดเทอมก็ซวยซะแล้วเหรอวะผอ.โรงเรียนนี้เอาอะไรคิด หัวแม่เท้าหรือไง ให้นักเรียนเดินขาลากจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสิบสอง ส่วนครูขึ้นลิฟต์ได้ ถ้าใช้พลังได้ผมคงกระโดดขึ้นไปแล้ว แต่คงจะแสดงให้คนอื่นเห็นไม่ได้ว่ามีพลังพิเศษ จู่ๆเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆกันนั้น ก็ชูนิ้วกลางขึ้นไปยังชั้นสี่ที่เป็นชั้นของผู้บริหารสถานศึกษา ก่อนจะตะโกนโวยวายเสียงดังลั่น โอ้ย จะเก็บตังค์แปเจี๊ยไปซื้อฮวงซุยให้อาม่าเองเหรอไอ้ผอหัวขวด เดี๋ยวกูยิง Final Spark ลงหัวเกลี้ยงๆให้สะท้อนเผาตึกเลยนี่ ไม่ทันที่จะพูดอะไรต่ออยู่ดีๆเด็กชายคนนั้นก็หน้าวูบลงไปนอนกับพื้นในชั่วพริบตาเบื้องหลังปรากฏเป็นชายอีกคนที่มีหน้าตาดูน่าสะพรึงกลัวแต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นเห็นจะเป็นสิ่งที่อยู่ในมือของเขาฝากล่องคุกกี้แดงในตำนานแต่นิ่งอยู่บนพื้นได้ไม่นานไอ้งอกนั่นก็ลุกขึ้นมายืนปาดน้ำลายด้วยท่วงท่าอันโคตรเปียวสุดขีด หรือว่านี่จะเป็นครูฝ่ายปกครองที่เขาร่ำลืออ่าวรยุทธ์แก่กล้ายิ่งนักนับถือนับถือ ไม่ทันจะพูดจบฝาคุกกี้แดงก็ถูกหวดเข้าที่หัวของมันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ชายหน้าตาน่ากลัวในชุดสีกากีจะตะโกนใส่ นับแม่เองสิไอเด็กเวรจะบ่นอะไรนักหนาเดินแค่สี่สิบชั้นยังทำไม่ได้ตกไปจะไปทำอะไรกิน ครับขอโทษครับ เด็กชายได้แต่ก้มหน้ารับความผิดทั้งๆที่ในใจคิดว่าโตไปเองจะให้เป็นเด็กส่งพัสดุหรือไง ป๋าทำหน้าเอือมระอาประมาณว่าตรงนี้มีพวกเบียวอยู่ด้วย Final Spark อะไรนั่นถ้าจำไม่ผิดไอ้หนุ่มหัวเงินคนเมื่อกี้ชื่ออาร์คอะไรนี่แหละมันไว้ผมยุ่งกระเซิงใส่เสื้อคลุมมี hood สีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลยังมีผ้าพันแผลพันอยู่ที่แขนขวาด้วยตำนานเคยกล่าวไว้ว่ามันเป็นไอ้เกรียนที่เรียกได้ว่าเกรียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเห็นว่าอยู่ห้องเดียวกันด้วย บ้าน่าผมต้องอยู่ห้องเดียวกับคนแบบนี้งั้นเหรอ แต่ผมก็พูดแบบนั้นคงจะไม่ได้แฮะเพราะตอนอยู่ต่างโลกผมก็ถล่มกองทัพศัตรูด้วยคำพูดประมาณนี้เหมือนกัน ช่างมันเถอะรีบๆขึ้นบันไดหนีไปจากตรงนี้ดีกว่า พวกเราใช้เวลาสักพักกว่าจะหอบสังขารขึ้นมาจนถึงชั้นสิบสอง อย่างผมที่เป็นผู้กล้าน่ะไม่เป็นไรแต่อย่างป๋าเนี่ยแทบจะตายตั้งแต่ที่ชั้นแปด เมื่อขึ้นมาถึงห้องพวกผมก็สแกนบัตรนักเรียนกับเครื่องรูดบัตรว่าเรามาถึงห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะเดินเข้าห้องเรียนไป เมื่อมองไปรอบๆห้องนี้เป็นห้องเรียนติดแอร์มีโต๊ะเรียนอยู่ยี่สิบตัวให้พอกับจำนวนนักเรียนที่มีห้องละยี่สิบคน ทั้งโต๊ะและเก้าอี้เรียนทำจากไม้สีอ่อนใช้ไว้บอร์ดแทนกระดานดำหน้าห้องฝั่งขวาทางประตูทางเข้าห้องมีโปรเจคเตอร์และสมาร์ทบอร์ดส่วนฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่างและตู้เก็บของต่างๆเช่นสมุดหรือหนังสือ ส่วนสาเหตุที่มีนักเรียนแค่ยี่สิบคนเพราะต้องการให้ครูเข้าถึงนักเรียนได้ทุกคน จึงมีประสิทธิภาพในการเรียนสูงกว่าที่นโยบายของกระทรวงบ่อนทำลายการศึกษาวางไว้มากแหมทุนนิยมนี่มันดีจริงๆบนไว้บอร์ดหน้าห้องมีเขียนเลขที่นั่งไว้ว่าผมนั่งตรงไหนและป๋านั่งตรงไหน แต่ก่อนที่ผมจะหาที่นั่งเจอเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหน้าห้องเสียก่อน เฮ้ยเดินดูทางหน่อยสิวะ โหบทพูดโคตรโง่อย่างกับตัวร้ายจากช่องน้อยสีแกนั่นแหละที่ต้องระวังทางแกเกือบเดินชนชาลอตแล้วเห็นไหม ใจเย็นกันก่อนสิคะ ค่อยๆพูดกันดีกว่าค่ะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้า คืออาร์คที่ขึ้นมาข้างบนตอนไหนก็ไม่รู้กำลังยืนทะเลาะกับเด็กสาวไม่คุ้นหน้าสองคน จากความทรงจำที่เลือนราง พวกเธอสองคนนี้น่าจะเป็นนักเรียนดีเด่นที่เรียนเก่งมาก ชื่อว่าชาลอตกับวิโอลา พวกเธอทั้งสองเป็นเพื่อนกันขนาดตัวแทบจะติดกันตลอดเวลา วิโอลาชื่อของเธอมาจากเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง มีผมสีเงินเหมือนเส้นไหม ที่เป็นจุดเด่นคือไว้ผมทรง twintail ยาวประมาณบ่า โดยทำเป็นเกลียวสว่านทั้งสองข้าง ผมละสงสัยจริงๆว่าเธอทำทรงนี้ได้ยังไง ตาของเธอเป็นสีแดงสดแบบไม่ต้องพึ่งคอนแทคเลนส์ ส่วนสีผิวก็ขาวเหมือนชาวยุโรป ดูสูงส่งราวกับอัศวินหญิงที่ปกป้ององค์หญิงยากที่จะเข้าหา เธอใส่เสื้อเชิ้ตและสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังทับกางเกงสแล็กสีดำเพื่อให้เคลื่อนไหวได้สะดวก หากเปรียบแล้วเธอเหมือนดอกกุหลาบสีแดงที่สวยงามแต่เต็มไปด้วยหนาม สิ่งที่ดูขัดต่อภาพลักษณ์เธอคือส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เซนติเมตร สิ่งที่ทำให้เธอดูสูงขึ้นคือรองเท้าส้นตึกที่ทำให้เธอดูสูงขึ้นมา ห้า เซนโดยประมาณ ส่วนอีกคนคือชาลอต เธอคนนี้มีลักษณะราวกับคุณหนูผู้สูงศักดิ์ ดูน่ารัก น่าปกป้อง โดยปกติมักจะพูดจามีหางเสียงเสมอ เธอมีผมสีน้ำตาลเข้ม ไว้ผมสั้น และรวบผมไว้ข้างหนึ่ง มีนัยตาสีเดียวกับสีผม ตอนนี้เธอใส่ชุดเดรสสไตล์คุณหนูที่เต็มไปด้วยลูกไม้ หากเปรียบแล้วคงเหมือนกุหลาบขาวที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะดูจากมุมไหน วิโอลากับชาลอตก็เหมือนกับองค์หญิงและองครักษ์สาว ไม่ทันที่เจ้าอาร์คจะได้พูดอะไรต่อไปอีก เสียงดังสิบแปดหลอดก็ดังขึ้นจากหลังห้อง พร้อมกับนักเรียนหญิงอีกคนที่ปรากฏกาย เฮ้ย อีเหี้ย คนไหนมันพูดจาอย่างนั้นกับเพื่อนวะคะ มึงมานี่สิอีดอก เธอมีผมสีทองสลวยปล่อยสยาย ใส่เสื้อยืดสีขาวไร้ลวดลายใดๆ และกางเกงยีนสีน้ำเงินขาดๆที่ดูจะไปคนละทางกับหน้าตา ถึงผมจะไม่ได้มองหน้าเธอ แต่ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นใคร ราวกับว่าเสี้ยวหนึ่งของความทรงจำจะโดนเรียกขึ้นมาในฉับพลัน เกรซ นั่นคือชื่อของเธอ ชื่อนี้แปลว่าสง่างามก็จริง แต่ตัวเธอไม่ได้ทำตัวสง่างามตามชื่อนั้นเลย จนทำให้ทุกคนเรียกเธอว่าอีเกต นอกจากจะเลี้ยงหมาไว้ในปากประมาณ สองสาม ครอก แล้วยังทำตัวน่ารำคาญพอๆกับไอเวรอาร์คนั่นอีก ในขณะที่ตัวป่วนทั้งสองจะได้เริ่มตบตีกัน ชายคนหนึ่งก็เปิดประตูเข้ามาในห้องพอดี จากเครื่องแบบดูสุภาพและเอกสารกับหนังสือที่เขาถือเข้ามาด้วย ทุกคนก็สามารถเดาออกแทบจะทันทีที่เห็น ว่าเขาเป็นครูประจำชั้นของห้องนี้ เหล่านักเรียนรวมทั้งผมด้วย จึงทำการแยกย้ายกันไปนั่งประจำอย่างสงบสุข เมื่อเห็นว่านักเรียนทุกคนนั่งประจำที่แล้ว ครูประจำชั้นจึงเริ่มต้นแนะนำตัว สวัสดีครับ ผมชื่อลูซิส เป็นครูประจำชั้นของพวกเธอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เขาเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ มีผมสีน้ำตาลเข้มมัดเป็นหางม้า และยังมีแว่นทรงกลมพร้อมเลนส์หนาเตอะดูเป็นชายที่มีความรู้ รอยยิ้มและน้ำเสียงดูสุขุมที่เขาส่งมาอย่างนักเรียนทุกคน ก็รู้ได้ว่าเขาเป็นครูที่ดี การเรียนการสอนในวันนี้เริ่มต้นด้วยการเช็คชื่อ สรุปแล้วห้องนี้มีนักเรียนเป็นสิบ แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่หกคน ได้แก่ ผม ป๋า คุณชาลอต วิโอลา อีเกต และไอเวนอาร์ค ส่วนคนอื่นๆตามที่ครูประจำชั้นบอกมา เหมือนว่าจะอยู่ต่างประเทศและยังไม่กลับมา หลังจากนั้นครูประจำชั้นลูซิสก็เริ่มชี้แจงสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับตึกแผนกมัธยมปลายแห่งนี้ อาทิเช่นว่ามีอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง เรียนกี่โมง พักกี่โมง แต่ในระหว่างที่ผมกำลังนั่งเก๊กทอดสายตามองกระจกแบบพระเอกอนิเมะอยู่นั่นเอง ผมก็สัมผัสได้ถึงลางร้ายบางอย่างที่พุ่งขึ้นมาอย่างฉับพลัน เสียงเปิดประตูกระแทกดังลั่นทำเอาพวกผมสะดุ้งโหยง ก่อนที่ชายผู้หนึ่งจะเดินอาดๆเข้ามาในห้อง แวบแรกผมนึกว่าเป็นครูฝ่ายปกครองมาตรวจ แต่คนนั้นกลับใส่แจ็คเก็ตสีเขียวทึบ กางเกงยีนส์ แถมยังใส่หมวกโม่งแบบปิดหน้าเข้ามาในห้องอีก หืม เดี๋ยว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  เอ็งเป็นใครกันวะ
เอาละชูมือขึ้นเหนือหัว เงินไม่ใช่ของรัฐแล้วก็ไม่ใช่ของมึงด้วย
ชายผู้นั้นกล่าวก่อนที่จะจี้ปืนมาทางเหล่านักเรียนอย่างอุกอาจ แล้วสรุปมันเป็นของใครอะครับ ไอ้เชี่ยอาร์คพูดสวนทันทีด้วยน้ำเสียงของเด็กพิเศษ บ้าหน้าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะ มันไม่กลัวโดนยิงหรือยังไงวะ เฮ้ย นั่นมันปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ขนาดกระสุน สิบเอ็ด มอมอ บรรจุกระสุน เจ็ด นัด ใช้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ทันที่ผมจะหายช็อกจากเจ้าอาร์ค อีเกียทำตาเป็นประกาย พร้อมกับพูดชื่อและรายละเอียดปืนกระบอกที่โจรคนนั้นถือ โดยที่คนทั้งห้องก็ได้แต่คิดในใจว่า มึงจะมาพูดห่าอะไรตอนนี้
หุบปากไปเด็กเป็ด พวกมึงไปกองกันที่มุมห้องเดี๋ยวนี้มึงด้วยไอ้แว่น ไปอยู่กับนักเรียนมึงไป
ทั้งพวกผมและครูประจำชั้นต่างยอมทำตามโจรคนนั้นโดยดีก่อนจะไปนั่งอยู่ริมห้อง ไม่นานนักตำรวจก็มาพร้อมกับเปิดลำโพงเจรจาขึ้นมาถึงชั้น สิบสอง ทำให้วันแรกในชีวิตม.ปลายของผมกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งในทันที ป๋าโจรคนนี้มันทำยังไงถึงขึ้นมาถึงชั้น สิบสอง ได้วะ ไม่ใช่ว่าจะโดนยามสกัดตั้งแต่หน้าประตูแล้วหรือไง เฮ้อ แกเห็นว่าฉันมีตาทิพย์หรือไง จะว่าไปตั้งแต่เปลี่ยนรปภ.ก็เห็นเอาแต่งีบทั้งวัน คงนอนหลับและปล่อยเจ้านี่เข้ามาได้เสียละมั้ง ป๋ากอดอกพลางมองภาพตรงหน้าด้วยความสนใจ แต่ดูเจ้าตัวจะไม่กลัวเกรงเลยแม้แต่น้อย เยี่ยมไปเลย ผมอยากจะเอาตีนไปก่ายหน้าผาก ยามคุณภาพแบบนี้จ้างมาทำไมวะ หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจมาอยู่ด้านหน้าห้อง พร้อมกับประกาศให้ปล่อยตัวประกัน ทว่าเจ้าโจรกลับไม่ยอมปล่อยพวกผม
ข้อต่อรองให้ปล่อยตัวประกันอย่างนั้นเหรอ ง่ายๆเลยนะ ให้แกโอนเงินจำนวน สี่สิบ ล้านบาทเข้าในบัญชีของนาย เดี๋ยวนี้ฉันจะเช็คดูทุกห้านาที แล้วถ้าเงินมันยังไม่เข้าแล้วก็ ฉันจะเป่ากระบาลไอเด็กเปรตพวกนี้ซะ
เจ้าโจรโฉดพูดก่อนจะรัวปืนขึ้นฝ้าเพดานทำเอาเหล่าไทยมุงและนักข่าวทั้งหลายที่อยู่ด้านล่างกรีดร้องโวยวายแต่กลับแปลกที่เหล่าตัวประกันทั้งหลายกลับไม่ร้องกันสักแอะสำหรับตัวผมแล้วมี skill เทพมากพอที่จะกันกระสุนได้แบบไม่ตายแต่สำหรับคนอื่นล่ะทำไมพวกมันถึงนิ่งกันได้ขนาดนี้นะ แกจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งสี่สิบล้านลองคิดดูสิขนาดโจรทั่วไปบางทีห้าหมื่นก็ยังเอาเลย ตำรวจที่อยู่เบื้องล่างใช้โทรโข่งตะโกนขึ้นมา
พวกแกไม่มีทางเข้าใจ ฉันทำไปเพราะความจำเป็น ฉันทำไปเพื่ออุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ของฉัน
เจ้าโจรตะโกนตอบด้วยหยาดน้ำตา อุดมการณ์ทางการเมืองหรือว่าจะเอาสี่สิบล้านนั้นไปซื้อเรือดำน้ำ
อุดมการณ์ทางการเมืองอะไรของแก อุดมเกลือกาชานี่แหละโว้ย
เจ้าโจรนั้นตะโกนจนสุดเสียงและเอาโทรศัพท์ขึ้นเปิดรูปไวฟุ เอส เอส อาร์ จากนั้นจึงเหินโทรศัพท์นั้นขึ้นเหนือหัวประหนึ่งว่าข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นั้นเป็นเทพธิดาลงมาจุติ
แกรู้ไหมว่าหนอนห้าดาวมันน่ารักขนาดไหน แกไม่ศรัทธาในไวฟูแกมันไม่มีวันเข้าใจ
เจ้าโจรชั่วคนนั้นมีน้ำลายไหลเยิ้มออกมาจากปากมันปาดน้ำลายด้วยท่าทางน่าขยะแขยง เดี๋ยวก่อนนี่แกยอมจับนักเรียนเป็นตัวประกันเพราะอยากจะเอาเงินไปกดกาชางั้นเหรออะไรวะเนี่ยโลกนี้มันเป็นอะไรไปแล้ว ใจเย็นๆนะไอ้ชายพี่รู้ว่าเรทมันเกลือแต่เอ็งจะเอาชีวิตเด็กตาดำๆไปแลกกับไวฟูไม่ได้นะโว้ย นายตำรวจตะโกนสวนขึ้นมาจากเบื้องล่างเช่นกันแต่เมื่อเขาเหลือบมองลงไปยังนาฬิกาก็ต้องหน้าซีด ห้านาทีได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงเวลาแล้วเงินยังไม่เข้ามันก็เริ่มที่จะโมโหว่าแล้วมันก็ยิงปืนออกไปนอกห้องสองนัดจนตำรวจต้องรีบวิ่งหาที่กำบัง ซึ่งตำรวจก็ไม่กล้ายิงกลับเนื่องจากมีครูและนักเรียนกว่าเจ็ดชีวิตในห้องหากยิงเข้ามามั่วๆห้องนี้คงได้กลายเป็นทุ่งสังหารในพริบตาแน่
งั้นแกก็เป็นคนแรกก็แล้วกัน
เจ้าโจรคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยวก่อนที่ผมจะโดนเอาปืนมาจ่อที่ขมับในระยะแค่นี้ผมสัมผัสได้ถึงไอร้อนจากปลายกระบอกปืนที่ยิงไปเมื่อครู่และรับกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ดินปืนได้อย่างชัดเจนสายตาของมันที่จ้องมาที่ผมราวกับว่าผมเป็นเพียงแค่สวะที่มีค่าน้อยกว่าไวฟุ ไอ้บัดซบเรามีค่าน้อยกว่าตัวละคร ทู ดี งั้นเหรอวะ แม้จะโดนเอาปืนจ่อกระบาลแต่ความอันตรายของมันก็ยังทำให้ผมอยากจะถอนหายใจออกมา เพราะด้วยพลังเวทอันมากล้นของผู้กล้ากะอีแค่โดนปืนยิงก็ไม่ถึงตายเพียงแต่ว่าคนในห้องคนอื่นอาจจะเป็นอันตรายถ้าหากเจ้าโจรคลั่งนี่มันลั่นไกปืน
เมื่อไรเงินจะเข้าวะเฮ้ย
เจ้าหัวขโมยตะโกนย้ำอีกรอบคำรามออกไปนอกห้อง รอแป๊บหนึ่งนะน้องนะ พี่กำลังโอนให้เดี๋ยวนี้แหละ ตำรวจตอบมา หากเป็นผมไม่มีพลังนี่คงเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ รีบๆเข้ามาช่วยตัวประกันกันสักทีสิวะ
อย่ามาเล่นตลกนะเว้ย ข้าให้เวลาพวกเองอีกสามวิ ถ้าเกิดไม่เข้าแล้วก็ สมองไอ้เด็กนี่กลายเป็นวุ้นอยู่บนพื้นแน่
โอเค ตอนนี้ผมคงไม่ลังเลแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้คงจะฟันมันทิ้งแล้วล่ะ ตัดหัวโลด ฆ่าให้เรียบ
สาม
เออเอายังไงดีล่ะ ถ้าคนอื่นๆในห้องรู้ว่าเราเป็นผู้กล้าจะทำตัวยังไงกัน ไอ้ตัดหัวนั่นก็คงจะโหดไปหน่อยมั้ง และไม่ใช่ว่าถ้าไอ้พวกนี้รู้ว่าผมคงกระพัน มันจะไม่เอาน้ำมนต์มาสาดผมเหมือนแม่เหรอ
สอง
โจรมันตะโกนออกมาอีกครั้ง ตำรวจด้านนอกพยายามตะโกนห้าม แต่เหมือนมันไม่ฟังแล้ว เพื่อไวฟุแล้ว ชายผู้นี้ทำได้ทุกอย่างโดยแท้จริง อืม ฟันปืนมันขาดสองท่อน แล้วเอาดาบไปจ่อคอ ให้มันเดินออกไปมอบตัวกับตำรวจแล้วกัน ผมคิดก่อนที่จะเริ่มลงมือในทันที ช่วงเวลาที่ผมใช้ในการชักดาบออกมานั้นเร็วกว่าหนึ่งวินาทีอยู่แล้ว งั้นขอเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยแล้วกัน
หนึ่ง
แสงหลากสีและวงเวทเปล่งประกายขึ้นมาเหนือฝ่ามือ ผมล้วงเข้าไปและหยิบดาบศักดิ์สิทธิ์คู่ใจออกมาจากช่องว่างของมิติ อย่าขยับอำนาจแห่งแสงข้าขอทำลายความมืดสตาร์ท
มนตราแห่งป่าเขาจงมาสถิตตายซะไอ้เปรตอย่างเองอะไวฟูไม่ต้องมี
ขอซื้อ เอ่อฮะ
Final Spark ฮะ
ในเสี้ยววินาทีนั้นเกิดหลายอย่างมากจนผมตามไม่ทัน ทั้งเรเปียเล่มเรียวที่จ่ออยู่ที่คอหอยของโจร ลูกไฟสีม่วงที่ปรากฏขึ้นพร้อมด้วยลูกแก้วทำนายสีใสบนมือของเด็กสาวผมสีน้ำตาลเข้ม ธนูไม้โบราณ หน้าต่างระบบประหลาด แสงแห่งการทำลายล้างของทวยเทพ และดาบทำลายความมืดในมือของผม แม้แต่ครูประจำชั้นก็ยังมีลูกบอลไฟอยู่ในมือ ทุกอย่างที่กล่าวมาเล็งไปหาโจรคนนั้นจนมันถึงกับอ้าปากหวอด้วยความตกใจ ซึ่งก็ไม่แปลกเมื่อคำนึงว่าภาพตรงหน้านั้นช่างเหนือจินตนาการเสียเหลือเกินเมื่อเทียบกับสามัญสำนึกของคนปกติ ไม่ใช่แค่โจร แต่พวกผมทุกคนในห้องต่างก็กำลังอยู่ในความสับสน ตอนนั้นเองที่เหมือนว่าโจรจะได้สติก่อนพวกเราและหันปืนมาเตรียมจะยิง
เฮ้ย พวกมึงอย่าคิดจะมาขวางการกดหาไวฟูของกูนะโว้ย
อย่างมึงอะไปหาไว้ไว้ต้มยำแดกในนรกเถอะ Final Spark อาร์คที่ได้สติเป็นคนต่อมาตะโกนเสียงดังก่อนปลดปล่อยพลังที่สะสมไว้ที่ฝ่ามือ แสงสุดท้ายตามชื่อนั้นพุ่งออกมาจากมือของอาร์คก่อนจะคว้านทั้งกำแพงห้องสี่สามเศษหนึ่งส่วนสี่ไปพร้อมกับโจรที่ปลิวกระเด็นออกไปนอกตึก และสุดท้ายก็พุ่งขึ้นฟ้าไปเป็นประกายแสงลิบๆ พวกผมมองหน้ากันเองด้วยความตกใจปนสงสัย ตอนนั้นเองผมจึงได้ถามขึ้นมาลอยๆ นี่พวกเองเป็นผู้กล้ากันหมดเลยเหรอวะ ไม่มีใครเอ่ยตอบคำถามนั้น แต่ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าคำตอบคือใช่ ทุกคนที่ยืนอยู่ในห้องนี้คือผู้กล้า หรืออย่างน้อยก็มีพลังทัดเทียม นั่นหมายความว่าคนที่ยายเทพธิดาปากหมาส่งกลับมาเทพซ่าในโลกเดิม ไม่ได้มีแค่คนเดียว แต่ยายนั่นแม่งส่งมาทั้งห้องเรียนเลย เอ่อ ขอโทษนะครับทุกคน ครูมีเรื่องอยากจะถาม ครูลูซิสกล่าวขึ้น ทำให้ทุกคนหันมาทางเขาพร้อมกัน หลังจากนั้นเขาจึงพูดต่อ Final Spark ของอาร์คจะพุ่งไปถึงไหนเหรอครับ เมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นก็หันไปทางกำแพงที่เป็นรู แล้วมองแสงสีขาวที่พุ่งออกไปไม่รู้ที่สิ้นสุดด้วยสายตาอันว่างเปล่า โอ้ แสงนั้นช่างเจิดจ้าและบริสุทธิ์นัก น่าเสียดายที่องค์เทพไม่โปรดปรานมัน เช่นนั้นข้าหาได้มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตามพระองค์ อาจารย์ฝ่ายศาสนกิจท่านหนึ่งที่สวมแต่ผ้าเตี่ยวเกาะกระจกห้องพักครู พร้อมกับมองลำแสงพิฆาตพุ่งทะยานไปบนฟ้าด้วยสายตาเลื่อนลอย ดูกรประสบรอดอันเทวานี้ถือเป็นอวิชชา หากเจ้าต้องการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร นั่นก็เป็นสิ่งที่มิพึงรับรู้ อาจารย์ศาสนกิจอีกท่านหนึ่งในชุดจีวรสีดำพูดขึ้น เมื่อเห็นลำแสงนั่นกลายไปเป็นประกายบนฟากฟ้า เอ้ย ประตูพังอีกแล้วเหรอ โรงเรียนนี้ช่างวุ่นวายนัก ช่างซ่อมบำรุงที่มีเกล็ดคลุมทั้งตัวกล่าวขึ้น เมื่อประตูห้องช่างพังอีกครั้ง แม้ตัวเขาจะสืบเชื้อสายมาจากมังกร แต่ทุกคนล้วนเรียกเขาว่าจิ้งเหลน ถ้าพังบ่อยนักก็ไม่ต้องมีมันซะเลย ไม่กล่าวต่อให้มากความ เมื่อมาถึงที่หมายแล้ว ขาอันเต็มไปด้วยเกล็ดข้างหนึ่งก็ถูกยกขึ้นง้างและถีบออก บานพับประตูพุ่งทะยานไปปักคาอยู่ในกำแพงฝั่งตรงข้ามห้องช่าง ด้วยลูกถีบพิฆาตประตูอันเลื่องชื่อ ก่อนที่เขาจะเดินออกมาด้วยท่าทีไม่รับแขก แล้วส่งสายตาหงุดหงิดเหลือบมองขึ้นไปบนฟ้าตามลางสังหรณ์อันผิดปกติของตน แสงนั่น ผู้มาใหม่สินะ เขาพูดเหมือนกับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียน ขอให้ข้าไม่ต้องไปซ่อมของอย่างอื่นเพิ่มก็แล้วกัน เออ เขาถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่าย พลางใช้เล็บที่ยังเหลือเล็กน้อย เกาศีรษะแกรกๆ เจ๊ผู้ที่มีหูสัตว์อยู่บนหัว แต่ใครๆก็คิดว่าเป็นของที่ติดไว้เพื่อความน่ารัก เมื่อมองขึ้นไปบนฟ้านอกโรงครัว แสงอะไรล่ะนั่น เธอไม่ได้สนใจอะไร แต่พอเดินเข้าไปในโรงอาหาร เป็นจังหวะเดียวกับที่อาจารย์พละกำลังเดินออกจากห้องอาหารครู เธอก็สังเกตเห็นจานสกปรกที่ถูกวางไว้บนโต๊ะอย่างอุกอาจ ไอ้เบื้อกนี่ก็บอกให้เก็บจานด้วยเวลากินข้าวเสร็จ ว่าแล้วเจ๊คนนั้นก็จับอาจารย์พละร่างกายกำยำทุ่มลงกับโต๊ะจนหักเป็นเสี่ยง ส่งกระดูกสันหลังของอาจารย์ผู้นั้นให้ไปคุยกับพระอินทร์แทบจะทันที ผู้บัญชาการโรงครัว ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอย่างแท้จริง สาวผมแดงผู้มีหูสัตว์อยู่บนหัว ปัดมือสองครั้งเพื่อปัดเสนียดออก ก่อนจะพูดด้วยท่าทางไม่สบอารมณ์ พวกกรวกนี่ต้องให้ฉันคอยคุมตลอดเวลาหรือไง อาจารย์ฝ่ายการเงินกรีดร้องอย่างโหยหวน เมื่อเห็นโต๊ะใหม่เอี่ยมที่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานแหลกสลายไปต่อหน้าต่อตา โอ้โหขอขอร้องเถอะครับ เห็นแก่เงินที่เราต้องจ่ายเพื่อซื้อโต๊ะบ้างเถอะครับ แบงค์พันมันไม่ได้งอกมาจากต้นกะเพราหลังบ้านนะครับ แต่ก็ไม่อาจทำอะไรได้ เมื่ออาเจ๊หูแมวผู้นั้นเดินผิวปากออกไปอย่างไม่สนสี่สนแปดใดๆ เสื้อผ้าของหัวหน้าหมวดพละขาดกระจุยไปจนเหลือเพียงแค่กางเกงในลายคิตตี้ ทันทีที่เขาใช้ปราณดาบขั้นสุดยอดผิดจังหวะ เนื่องจากมีแสงวาบพุ่งขึ้นผ่านหน้าต่างโรงยิมสำหรับเขาแล้ว การที่ใครจะโดนปล้นจี้ หรือโรงเรียนโดนผู้ก่อการร้ายถล่มก็ไม่อาจรบกวนเวลาการฝึกของเขาได้ แต่แสงที่พุ่งผ่านไปนั้นต่างออกไป เออ แสงอะไรล่ะนั่นนะ เขาจ้องมองแสงนั้นด้วยความสงสัย เฮ้อ เกิดเป็นคนสวยนี่มันดีจริงๆ เทพธิดาอลิสกล่าวในท่านั่งไขว่ห้าง แล้วหย่อนก้นลงบนเก้าอี้เลซี่บอยตัวโปรดของเธอ มือขวาดีดนิ้วคราหนึ่ง ป๊อปคอร์นก็มาปรากฏที่ด้านข้าง สะบัดมืออีกครา น้ำอัดลมตราโคคาโคลาก็ปรากฏขึ้นในมือ เธอซูดน้ำหวานนั้นจนซะชุ่มคอ แล้วทอดสายตามองผ่านแว่นตาดำแบบแปดบิตไปยังจอทีวีที่แสดงภาพโรงเรียนที่เธอจัดเตรียมมาเองกับมือ โรงเรียนเกียมอู่หลงวิทยาลัย แต่ในขณะที่เธอกำลังจะกดรีโมทเปิดทีวีอยู่นั่นเอง จู่ๆแสงบางอย่างก็พุ่งทะลุมาถึงห้องส่วนตัวของเธอ และทำลายทีวีทิ้งจนเหลือแต่เศษขี้ฝุ่น ความโกรธระดับ สองร้อย ดีกรีเด้งเข้ามาในหัวของเทพธิดาแทบจะทันที ทำเอามือข้างที่ถือรีโมทอยู่บีบแน่นจนมันแตกคามือ พลันผลุงกายขึ้นแหกปากด่าโดยไม่สนภาพลักษณ์ อีเปรต ถ้าไม่ติดไม่ต้องใช้พวกแกเนี่ย อีฉันจะส่งไปเกิดใหม่เป็นกิ้งกือแน่คอยดู และนั่นก็คือแสงแห่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนอันไม่ปกติของพวกผม โปรดติดตามตอนต่อไป